ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าพาไปดูที่พังงาหน่อยผัวเก่าเมียเก่าเอาอีกแล้วคราวนี้ผัวมา
ทำไมอะ เลิกกันแล้วสิ
ใช่เลิกกันแล้วแล้วล็อกคอเมียลงมาจากรถกระหน่ำแทงคุณผู้ชมสิบเจ็ดแผล แล้วเสียงนี้สะเทือนใจมากค่ะเอาเดี๋ยวกลับมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังค่ะ
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัทยาผนึกกำลังภาครัฐและ partner จัดงานวิ่งชายหาดสุดเซ็กซี่และยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย พัทยา International Bikini Beach Race สองพันยี่สิบสี่ ครั้งที่ แปด มีผู้ร่วมงานกว่า ห้าพัน คน เมื่อวันเสาร์ที่ สอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ ชายหาดเมืองพัทยา ยกระดับเมืองพัทยาเป็นจุดหมายปลายทางระดับโลก
เราต้องการทำให้เป็นครีเอทีฟให้ทุกเพศทุกวัยทั้ง แอล จี บี ที คิว เนี่ยสามารถเข้ามาร่วมงานเราได้ เผยแพร่งานพัทยาบิกินี่รันเนี่ยไปทั่วโลกนะฮะ ดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเพิ่มขึ้นทุกๆปีครับ